ครับ สวัสดีครับพ้อกับผมอีกครับลุงหนวด channel ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ มื้อนี้เฮามาเบิ่งบักพร้าวบักพร้าวงามครับ มันงามแล้วมันบ่ออกดอกครับบ่ออกจันทน์ครับบ่แทงจันทน์ครับต้นมันไงบ่งามนี่ครับ สาเหตุมันที่มันบ่ออกดอกครับ มันธาตุอาหารมันบ่ครบครับ อาหารธาตุอาหารบ่เพียงพอครับ เราต้องเสริมปุ๋ยเคมีนะครับ พี่น้องเกษตรกรทุกคนครับ บ่ต้องเอาสินไปผูกหรอกครับ บ่ต้องไปนุ่งให้มันเป็นตัวเมียหรอกครับบักพร้าว บักพร้าวนี่มันสิบ่เกี่ยวกับอายุครับ ต้นมันไงปึ๊บ มันสิออกดอกครับ เป็นปลูกเป็นสิบปีครับบ่ใหญ่ครับ มันก็สิบ่ออกดอกครับ ปลูกแค่ปีเดียวครับ มันใหญ่ครับ มันก็ออกดอกครับ ขอแต่มันใหญ่ปึ๊บมันสิออกดอกเลยครับบักพร้าวน้ำหอมครับ นี่ต้นนี้ครับ มันได้ สองปีห้าเดือนนี่ครับห้าเดือนกำลังเข้าเนี่ยแหละครับ นี่ ถ้าว่าถึงเมื่อเขาออกเบิดแล้วล่ะครับ เป็นหน่วยจนได้กินล่ะ มีเพิ่นนี่แหละครับ ก็เป็นหลายต้นอยู่ดอกประมาณสิบกว่าต้นยี่สิบต้นอยู่ในสวนครับงามครับ มันบ่แม่นกลายพันธุ์นะครับ นี่เป็นมะพร้าวน้ำหอม เลือดลอยอยู่ครับ เบิ่งก้านก็ฮู้ครับก้านสั้น ต้นเตี้ยเหงาใหญ่ นะครับโค่นบักใหญ่แล้วครับ ผมใส่ปุ๋ยไป ได้ประมาณเดือนหนึ่งครับ เริ่มเห็นจันทร์ออกมาเลยครับ นี่ครับ จันทร์เริ่มโผล่แล้วครับนี่ครับ ผมใส่ไปสองสอบครับสองโตครับเอามาผสมกันครับ ผมเรียน สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ครับ ครับ สูตรสิบห้าครับมาผสมกันสอบต่อสอบครับ สูตร ยูเรียนี่มันมีแต่ไนโตรเจนนะครับ แต่เราก็ต้องเสริมมันนะครับ เพราะว่าพืชมันต้องการหลายครับไนโตรเจน ต้องการกับฟอสฟอรัสครับ มากับโพแทสเซียมครับ เพื่อบำรุงดอก เลี้ยงดอกมัน นี่ครับ มันจะเริ่มออกมาเลยครับ สิเห็นดอกมาเลย สาเหตุมันดินเมืองนี้มันสิบ่ดีครับ มันสิเสื่อมโทรมล่ะ ถ้าต้องเสริมเคมีครับบ่เสริมบ่ได้นะครับ สิไปเล่นแต่โลกสวยอยู่หันไว้ บ่ทันกินนะครับเฮาเฮ็ดขายครับบ่ได้เฮ็ดไว้แต่กิน เฮ็ดเป็นธุรกิจมันสิเสียเวลาครับคันบ่ใส่เคมีนี่เสียเวลาหลายอย่างเลยครับ ผมก็บ่ใครใส่ดูดอกผมใส่ปีละสองเทื่อเท่านั้นต้นฝนกับปลายฝนนี่ครับ กันยาตุลาผมก็เริ่มใส่แล้วครับปลายฝน นี่ก็ใส่ไปสิเดือนหนึงแล้วครับ ตุลาก็เมษาพฤษภาผมสิใส่อีกเทื่อนึงครับ ที่เหลือก็ ขี้ไก่แกบแล้วครับสูตรผมมีแต่ขี้ไก่แกบครับ กระดูเนี่ยก็ขี้งัวครับกระดูขุดมันผมว่ามันขุดยากขี้งัวเฮ็ดยาก ผมสิใส่แต่ขี้ไก่แกบ ครับ ปุ๋ยเคมีปีละสองเทื่อ นี่แหละครับบ่ต้องผูกสินแล้วนะครับ แค่เสริมปุ๋ยเคมีมันสิ ออกดอกขึ้นมาเลยครับ มันพืชที่มันบ่คือกันดอกครับ แต่ละหม่อง แม้นเราใส่คือกันอยู่แต่ธาตุอาหารในดินนี่มันสิบ่เท่ากันแต่เด่นน่ะเพอดินมันเสื่อมโทรมมัน เฮ็ด พืชมาหลายอย่างเลยครับ หลักๆมากอะผมปลูกแต่มันแหละครับปลูกมันมานี่โว้ย มันสิสามสิบกว่าปีแล้วครับ พืชนี่ นี่ครับ ตัวมันพอมีในดินอยู่นะมันก็ออกดอกออกผลได้ครับ นะครับแท่จันทร์ออกมาเริ่ม กำลังเริ่มติดลูกครับตรงนี้ อันนี้มันจะถ่ายสวนนะครับบ่ได้อยู่ทางหน้าสวน ทางหน้าสวนน่ะงามอยู่ครับ ตอนนี้มันไกลคน นี่ครับต้นหนึ่งครับ แบบใหญ่แบบงามเลยครับทุกคน สูง สองปีห้าเดือนครับ ในรุ่นนี้เลยครับ ใส่จัดให้หนักเลยครับ ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยเคมีน่ะ ก็สิเฮ็ดไป เพื่อการค้านะครับ เฮาสิเฮ็ดอาชีพเฮาต้อง จัดหนักครับ ถ้าโลกสวยเอาไว้มันบ่งามมือเทื่อเด้อครับ ก็ดินดีมันก็แม่นอยู่ครับ ก็ดินบ่ดีเฮาต้องเสริมอย่างหนักครับ นี่ครับหม้องที่บริเวณมัน สมบูรณ์ครับ ใส่เท่ากันเบิดล่ะครับขี้ไก่ก็ใส่เท่ากัน เบิ่งตัวนี้ครับคันโกงกันสันคอที่ที นี่คือสัญลักษณ์หลักของ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ นะครับ ตั้งขี้ดินเลยครับ ต้นมันที่มันออกครับ แต่ถ่ายสวนมันเขาแท้นี่ครับ มีปัญหาถ่ายสวนมันยางมันเพื่อบ่สุดครับ มันเลยเฮ็ด ให้ไปเห็นปัญหามันครับ นี่ครับต้นนึงครับ แดดก็ย้อนซ้อนนี่ครับแทงตาเนี่ย คือจังสี่นะครับ ก็ใส่ปุ๋ยทำกันนั่นแหละครับ มันก็ออกหลายเลยครับจังสี่นี่ออกหลายแห้งครับ หน่วยตั้งขี้ดินหมดแล้วครับ ว่าแต่มันใหญ่เมื่อกี้ก็อยู่นะครับความน้ำหอม ใหญ่ปุ๊บ ออกดอกปั๊บ ท่านกินท่านอยากกับมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยนะครับ เร็วกว่านี้ก็ทั่วงอกแล้วครับ นี่ครับหน่วยเป็นปั่นเลย เขาต้องเสริมเคมีนะครับ ขันดินบ่ดีขันดินดีก็อีกอย่างหนึ่งครับ เอาเบิ่งเอาครับมันขาดหยังเขาก็ใส่นั่นครับ ปุ๋ยเคมีเบิ่งง่ายๆครับ ต้นดอกผลครับสู่ทั้งนาเลี้ยงต้นครับ สู่กลางๆนั่นเลี้ยงดอก ท้ายๆนั่น เลี้ยงผลครับเลี้ยงแป้งเลี้ยง ผลนี่นะครับ มันจะเริ่มดอกดอกทันทีเลยครับ ผมพาไว้ผมออกดอกต้นใหญ่แล้วออกดอกล่องเมืองนะครับ จัดหนังมาเลยครับต้นละสองโลเลยครับ นี่ครับเริ่มมีหลายเลยครับท่านี้มัน ถึงอยู่แล้วล่ะครับท่านี้ เพราะผมจัดหนักตลอด นะครับ ไม่ต้องไปผูกสินมันหรอกครับ แค่เสริมเคมีเท่านั้นครับ ผมใส่ติดเหงาเลยเลยครับ นี่ครับรอบโอบโค่นเลยครับติดเหงามาเลย ต้นละสองโลครับ ใส่ก็ใส่เอาห่างๆเหงามันมันบ่ได้ครับมันเปลืองครับ ถ้าใส่ข้างสามสิรอบโอ้ย เบิดสี่ขาโลก็บ่หอบกันได้นี่ เนี่ย เนี่ยครับสวนลุงหนวด channel ครับ มะพร้าวสองปี เข้าห้าเดือนนะครับกำลังเข้าห้าเดือนครับ นะครับออกดอกออกผลเบิดแล้วครับทั้งนี้ ต้นนี้แห้งนักแห้งครับนี่จัดนักแห้งต้นนี้นี่ ดกขนาด ทั้งหน้าสวนนะครับคนนี้ครับ ทั้งหน้าสวนนั่นกินเบิดแล้วครับ โจรผมเหลืองเรียนมาน่ะเอาสู้มือ เหลืองเรียนมาหามีดเขาสวนหลด เอิ้นมาเฮ็ดเวียกนี่ว้ายบ่สิมา บ่สน นี่ครับต้นหนึงครับ สาเหตุที่สารขาดสารเคมีครับ ออกดอกออกผลแล้วก็เศร้าออกครับ ผมก็เริ่มเริ่ม เสริมแล้วครับนี่ครับ กำลังเริ่มแท่งจานขึ้นมาใหม่ครับ นะครับฟังนะครับกำลังออกมาอีกแล้วครับ มันขาดสารเคมีครับ ไนโตรเจนหลายโพดครับต้นง่ายๆนี่ครับเจอง่ายๆครับ ไนโตรเจนสูงเลยครับนี่ครับ มันได้กินแต่ไนโตรเจนครับ มันบ่ได้ฟอสฟอรัสครับ มันขาดสารอาหาร ดินแต่ละบริเวณนี่มันบ่คือกันครับ นี่ครับ ต้นมันดกกระดกคือเก่าครับ พี่น้องเกษตรกรก็ลองจัดเบิ่งครับ บ่ต้องโลกสวยนะครับ ปุ๋ยเคมีน่ะมันบ่แม่นสารเคมีครับ มันเป็นสารระเหยไวครับ มันบ่ตกค้างครับ นะครับ มันใส่ได้สบายครับปุ๋ยเคมี อันผู้ทุนหลายก็ใส่เดือนละเทื่อแล้วครับ ผมแนะนำให้ใส่เดือนละเทื่อเลย มันสิออกตลอดเลยครับ ดอกจันใหญ่เลยแหละครับ ปุ๋ยเคมีถึงนี่ แต่ก็อย่าขาดปุ๋ยของนะครับ มีขี้ไก่ใส่ขี้ไก่ มีขี้งัวใส่ขี้งัว ใส่ได้เบิดซุขี้นะครับ อย่าใส่แต่ขี้คร้าน คันขี้คร้านนี่เหลืองพร้อม ฮกพร้อม มะพร้าวสองปีห้าเดือนครับ สวนผม พุ้นครับ ออกไปตะพุ้น ออกเบิดแล้วครับ ตะพุ้นนั่น ตะพุ้นมันหน้าสวน ครับ วันนี้ก็ขอเท่านี้แหละครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตาม ถืกเลขดูๆ ครับ ครับ สวัสดีครับ